ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการนำเสนอนะครับการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนหรือว่า POTW นั่นเองนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศหรือว่าช่องของต่างประเทศนะครับทุกคนให้ข้อมูลการคาดการณ์นะครับมีใครกันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการนำเสนอนะครับทุกคนการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่แพ็คปัจจุบันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันนะครับทุกคนมีเลรอยซาเน่นะทุกคนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะผมแล้วก็เจาเนเวสนะครับที่นำทัพมานะครับก็คือจะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของการคาดการณ์แพ็คใหม่นะครับเป็นการคาดการณ์ของ PES Legend AA นะครับก็คือให้ข้อมูลการคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยควิชาควาคัสเคเลียครับทุกคน มีทางฝั่งของอีเซ่นะครับทุกคนเยอะแยะเลยนะครับทุกคนมีพาโบซาราเบียครับทุกคนทาริสกานะครับผมเบรนจอห์นสันนะครับเพียบเลยนะครับทุกคนก็เล็งใครไปบ้าง อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มกันที่คนแรกนะครับเป็นตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยด้วยกันนะครับ และต่อมาคนที่ 2 ก็คือทางฝั่งของอเล็กอีโวบี้นะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เช่นเดียวกันนะครับ และต่อมาคนที่ 3 เป็นทาริสกานะครับผมตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 ครับทุกคนสำหรับทาริสกา และต่อมานะครับเป็นพาโบซาราเบียทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 ครับทุกคน และนี่นะครับทุกคนเป็นเอเซ่นะครับผมตำแหน่งของกองกลางตัวรุกเช่นเดียวกันนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 ทุกคนค่าพลังสูงเลยนะครับ และนี่ครับทุกคนเป็นแบ็กซ้ายทุกคนจากแอสตันวิลล่านะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นเดียวกันนะครับ และต่อมาทุกคนเป็นกองหน้าตัวเป้าจากเบนฟิก้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เท่ากันครับทุกคน และนี่นะครับทุกคนเป็นกองกลางจากแอตเลติโกมาดริดนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นเดียวกันนะครับ และต่อมาเป็นนักเตะที่มาพร้อมกับไอเทม booster นะครับอย่างไบรนันจอห์นสันทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 นะครับทุกคนมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับ และนี่ครับคนผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนนะครับเป็นไอเทม booster เช่นเดียวกันนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคริชาควาครัสเคเลียนะครับตำแหน่งของปีกซ้ายค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับมีการคาดการณ์เพิ่มเติมมา 3 คนด้วยกันนะครับ คนแรกก็คือทางฝั่งของคิมมินแจนะครับตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 นะครับและเพิ่มเติมคนที่ 2 ก็คือทางฝั่งของกาบี้นะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรุกค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 นะครับแล้วก็คาดการณ์เพิ่มเติมคนสุดท้ายนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมาจากอานาเซอร์นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 101 นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ทั้งหมดนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงอีเวนต์ที่ เล่นกับบอทอันนี้ทุกคนเป็นอีเวนต์การแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวนะครับก็คือเกี่ยวเนื่องกับการเปิดฟรีแพ็คของ Player of the Week นั่นเองนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?